สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับ ฮานอยกาชาดของวันที่ 3 นะครับ มิถุนายน 2568 นะ ฮานอยกาชาดก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจากประเทศเวียดนามนะครับ จากประเทศเวียดนามนะครับฮานอยนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นนะ ของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะ เมื่อวานนี้หลุดนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ฮานอยกาชาดฮานอยกาชาด จดเอาเลยนะครับ9กับ0นะครับฮานอยกาชาดนะ ฮานอยกาชาด9กับ0เน้นที่9นะครับ ชุดวินก็9 0 1 2 3 4 5นะครับแบบนี้นะครับ 9119 9229 9339 9449 9559 0 01 10 0220 0330 0440 0550จดไปเลยครับตามนี้นะครับ ชุดวินก็1 2 3 4 5ชอบ9 9 9มาใส่ชอบ0 9 0มาใส่นะครับ ขออภัยนะครับเป็นหวัดเสียงแหบๆอยู่นะ จดเลยครับจดเลย ครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ครับ4 โมง 4 โมงนะ เลยๆนะครับสวัสดีครับ